ไม่สูงค่ะไม่สูงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูตีกูตั้งตะหมดตั้งแซงค่ะออ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในข้าว Hsai Mork Hom เตออนปีปีน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมด้วยเกี่ยวกับเลยลองยายาคมสามร้อยฟ้าทลายโจรในอีกนึงค่ะแค่พางตีอันพี่น้องค่ะไลหันอยู่พ้องย่ามมือเหลียวในเป็นแค่พางก้นวานก้นเมืองค่ะเนาะอ่อนกันต่อแถวเปิดตาเตไปซื้อยายาฟ้าทลายโจรนะคะอ๋อก็จังหนังที่เฮาค่ะไลหันในแค่พางในค่ะนะแถวก้นต่อแถวนำเต้ๆในค่ะเนาะแถวมันซัมพอยาวลงไว้ในค่ะนะเฮาค่ะมาถ่อมด้วยลองเปิงเป็นมันอีกนึงค่ะแน่ก็เป็นเมื่อในกำเหลียวค่ะเอาวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดใน ตีหิมห้อมตีจอดรถค่ะเนาะโค้งยา เจ้าพญาอภัยภูเบศร อันมีดีเจเว้งเมืองเจตอนปราจีนบุรีเนี่ยค่ะ มีก้นวานก้นเมืองตั้งนำตั้งหลายเนี่ยค่ะออกมาต่อแถวต่อคิวเสเปิดตาเตซื้อยายาฟ้าทลายโจรคมสามร้อยเนี่ยค่ะฝ่ายหนึ่งก็เมื่อแน่ๆ ฝนตกเนี่ยค่ะเนาะฝนตกลงมาในเซตาก็ก้นวานก้นเมืองในอำย่อนอำถอยเสอ่อนกันมาไปซื้อยายาตั้งนำตั้งหลายเนี่ยค่ะมังก็ในลูกตื่นขึ้นมาเจมือตีสองข้าวยามสองโมงกลางในลูกกวนนะคะอ้อ เพอว่าถึงมาข้าวยามแปดโมงค่ะเนาะเจ้าหน้าที่เขา ข้าวยามแปดโมงยาวเจ้าหน้าที่เขาจังมาขายปันนั่นน่ะเนาะจังมาขายปันนะคะอ้อก็เตเลยว่าเป็นก้นตีมาเข้าแถวมาไปซื้อในนำเต้ๆเนี่ยค่ะก้อยกะว่าตั้งฝ่ายห้องยาในขายปันก้นเมืองหนึ่งวันไหลสองปากก็ก้อยเนี่ยค่ะหนึ่งก็ก็ขายปันสองกล่องกันนานก้อยในอ้อ ค่ะ จื่อห้องว่านางปริยาเนี่ยค่ะเอาอายุเลยสามสิบสามปีลาดในว่ามันนางใน ตื่นมาจะมือตีสองค่ะเนาะสองโมงกลางไหนเนี่ยค่ะว่ามาถึงตีเปิ้นขายยายาในก่อนหมอกสองโมงครึ่งเนี่ยค่ะอันที่มันนางมาซื้อในก็เปิดตาเตซื้อยาวเสียวและส่งปอกที่เฮิรนส่งปอกปันปอปันแม่ปันญาติพี่น้องว่าสังว่าเฮ็ดจังไหนนั่นขนาดเนาะมันนางมาซื้อปอกในในเป็นปอกกำสามไหนค่ะอ๋อมาปอกที่หนึ่งในอำตั้นลายว่านะอำตั้นลายมาปอกที่สองเต้นเลยอยู่อ่าที่สามในกอกลมไลในเลยตื่นมาเจมือสองโมงกลางไหนว่าจังหนังไหนค่ะ มีแทงผู้ใจก้อนนึงค่ะเนาะจื้อห้องว่าสมศักดิ์อายุเลยสามสิบสี่ปีก็ลาดว่า ใครให้ตั้งห้องยาในขายปัญญายานำเลอเสในเนี่ยค่ะก็เพราะว่าเมื่อเหลียวในในตั้งฝ่ายห้องยาขายปันหนึ่งวันไหลสองปากกะนานก้อยมันมีอำปิงป้อตาก้นวานก้นเมืองอันไข่ไหลยายาในว่าจังไหนค่ะอ๋อข้อมูลอันในเขาไล่ปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวไทยรัฐไหนค่ะ ค่ะพี่น้องเฮาค่ะก็ได้มีความถามเอาค่ะเนาะอะโลย Hsai Mork Hom ค่ะเฮียงแลเปิ้นต่อแถวเสียวแลไปซื้อยายานำลงป้อตานน่านหลานในไหนค่ะนะยายาฟ้าทลายโจรคมสามร้อยอันว่านั้นซ้ำเป็นอีหังหลาในเนาะอ๋อค่ะก็เลยกวาดเลยเพี้ยนข้อมูลเฮเตมาต่อไต่ไข่ในปันพี่น้องค่ะอีกนึงเนาะปอดอ่อนตอนนึงนะคะ ยายาฟ้าทลายโจรเนี่ยเนาะความใต้เฮาก็ฮ้องว่าคมสามร้อยยายาอันในมันก็เป็นยาต้นไม้ต้นตอกนั่นค่ะเนาะตั้งไทยเขาที่ฮ้องว่าสมุนไพรเนี่ยค่ะอ๋อ ยายาฟ้าทลายโจรในเนี่ยมันอำใจยายาเปิดตาตี รักษายดยาตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในเซตาก้อยกาว่ามันเป็นยายาสมุนไพรค่ะเนาะยาต้นไม้ต้นตอกอันที่มันเป็นมีทัดเย็นทัดกัดในค่ะนะทัดกัดไหนเพราะว่าเฮาคากินกว่าเหย้าในมันเตจอยเฮ็ดให้โตเฮาคาในมีแห้งกำโตหลี และมันในจังต่อสู้ตั้งเจอแมงไวรัสในค่ะป้อยอก็เฮกังอำให้เฮาค่ะเป็นวัดเป็นอ่านลายในออ เกี่ยวกับเลยลองยายาฟ้าทลายโจรจอยแกดกังเฮกังและเจอแมงไวรัสในนั่นนะตั้งฝ่ายมอยาลงค่ะเนาะมอยาลงห้องการฝ่ายป้ายอยู่หลีเมืองไทยในก็เลยออกมาซับแจงลาดในว่ายายาฟ้าทลายโจรในเป็นยายาสมุนไพรในออกเพราะว่าเฮาค่ะกินเข้ากว่าเหย้าในจึงมันเตเฮ็ดให้โตเฮาเนี่ยค่ะ มีแห้งกำทานโตลีเนี่ยค่ะมีแห้งกำทานโตลี เนาะ เหี่ยวแลมันเตจอยเฮ็ดให้เฮกังหนังหือไวรัสในอ่ำกว่าเฮ็ดให้ปอดเฮาในเนาะสั่งว่ามันเตกว่าเนี่ยก็มันก็เตกว่าหยาบอีกนึงน่ะเนาะไวรัสในมันเตเข้าถึงปอดเฮาคาเลยหยาบนะคะอ๋อค่ะก็เพราะว่ามันเตจอยเฮ็ดให้โตเฮาเนี่ยนะต่อสู้ไล่ตั้งเจอแมงไวรัสเจอน่านนะคะเหี่ยวและจอย เดเลยว่าจังหือจอยเฮ็ดให้ หลอดลมถวยใจเฮาค่ะนั่นมีแห้งกำทานหลีในนั่นน่ะมันเตจอยเฮ็ดจังนั้นนะคะว่า เลือเซนั่นค่ะนะยายาฟ้าทลายโจรขมสามร้อยเนี่ยมันยังเตจอยเฮ็ดให้ก้นเฮาค่ะอันกินในนานเท่านานแก่แน่เนาะความไทยเขาฮ้องว่ามันต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะนะจอยเฮ็ดให้นานเท่านานแก่ลูกก่อนนะคะอ๋อค่ะโอ้เพราะว่าเฮาค่ะมาถ่อมด้วยพรหลีพรปางมันก็มีตั้งน้ำนะคะเนาะพี่น้องค่ะก็อู้ลีสนใจรุ่นนั่นนะคะนะก้อยกาเฮาค่ะเตมาด้วยอีกนึงค่ะเนาะว่าก้นจึงหืออันอำถูกหลีกินยายาอันในเนี่ยค่ะอ๋อข้อที่นึงค่ะนะก้นบางก็ในเป้าว่ากินกว่าเหย้าในมันเตอำแม่นจ้อมยาอันนี้ก็จังเป็นไรเพราะว่าเฮาคายกินกว่าเหย้ามันหลีเนี่ยก็ให้เฮาคากึดกำเหลียวในค่ะนะ ที่สองเนี่ยก็ ก้นตีอันมีตั้งเป็นตับไตเจ้าในค่ะเนาะตับไตเจ้าในอำถูกหลีกินในค่ะ ที่สามในก็เฮาค่ะอำถูกลีกินยาอันในน้ำเสียวและกินหึงๆนะคะอ๋อเพราะว่าเฮาค่ะกินน้ำยาก็กินหึงๆในจึงมันติเฮ็ดให้แขนเฮาอ่าแขนเฮาจังได๋ค่ะนะมันติเป็นชาเป็นนิดเป็นโอนเป็นอ่อนกว่าลายไหนค่ะอ่ากอมนั้นแหละเพราะว่าเฮาค่ะเป็นตั้งเป็นสังและจังได๋ไหนเฮาค่ะก็อำป้อถูกลีกินปันน้ำไหนค่ะเนาะยายาอันไหนไหนค่ะ ตั้งฝ่ายหมอยาเขาได้เพราะว่าเฮาค่ะเป็นสังในเฮาค่ะกว่าซื้อยายาที่เขาได้ได้เขาก็เตแนะนำเนาะเตเลยกินห้าวันก้อยสังจริงเฮ็ดในนั้นค่ะนะเนาะอันนี้เป็นข้อที่สามกำในมาแทงข้อที่สี่ค่ะเนาะผู้ยิ่งจับต้องค่ะผู้ยิ่งจับต้องเฮผู้ยิ่งอันปันนมลูกอ่อนในอันในอำถูกลีกินในค่ะเนาะกินอำไลว่าจังไหนค่ะ ค่ะสอนเจ้าหนังว่าเฮาค่ะเป็นวัดเป็นอานค่ะเนาะเป็นวัดเป็นไอข้อเจ็บว่าจังได๋ค่ะเพราะว่าเฮาค่ะกินกว่าเย้าไลหมอกวันจังได๋เนาะอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเย้าเสมันอำลีคืนในจึงเฮาค่ะถูกลีกว่า หาหมอในค่ะเนาะเฮาค่ะถูกลีไลกึดลองกินยาฟาดทลายโจรในเสียวและกว่ากึกกุมตั้งหมอยาในค่ะกำในแทงคอนึงค่ะเนาะ ก้นจื้ออันกินยายา ต้วยโตค่ะเนาะยายามันจึงว่าต้วยโตขึ้นสูงค่ะเนาะเป็นตั้งเป็นเลือดสูงในเลือดสูงหนาเสียวแลกินยาลดเลือดสูงอ่ะจังได้ในเขาอำถูกเลยกินโคมกันในค่ะอ้อ อ้อค่ะในก็เอามาอบรัดแค่นี้ปันพี่น้องเฮาค่ะค่ะเนาะปอดอ่อนตอนนึงเกี่ยวกับเลยลองยายา คมสามร้อยในค่ะเนาะฟ้าทลายโจรในค่ะเมื่อหนังว่าลอกไล่กินมันไหนแต่ก็ข้าว Hsai Mork Hom เต็มป้อจางแนะนำปันพี่น้องคันไรค่ะเนาะก็เปิว่ามันอยู่ดีเหมือนจังป้อเฮากว่าซื้อกินเป็นเม็ดห้าแคปซูลห้าไหน เฮาค่ะกว่าซื้อเจ้านึงและเจ้านึงมันก็เต็มเหมือนกันค่ะบางทีเนี่ยเขาก็ใส่ไว้น้ำบางทีก็เขาเตใส่ไว้กันได้ในตั้งน้ำตั้งเกมันเหมือนกันในค่ะเนาะกำนั้นแลเพราะว่าพี่น้องเฮาค่ะก็ไหลดีอันว่าเฮาใครกินยาในก็ไหนเป้าเฮากว่าซื้อมันจะเหมือนจึงเฮากว่าซื้อแอบอันที่เปิ้นขายเนี่ยเปิ้นเตเตรียมไว้ที่แอบมันอยู่ในค่ะเนาะว่าเฮาถูกผู้ใหญ่เนี่ยถูกเลยกินกาหือลูกอ่อนถูกเลยกินกาหือในเปิ้นเตเตรียมไว้ที่ในแอบมันกำซื้อในอ๋อกำนั้นแลเพราะว่าเฮาคาซื้อแอบมันมาไหนเฮาก็อ่านด้วยนั่นขนาดเนาะถูกเลยกินจึงหือก้นลงกินกาหือลูกอ่อนกินกาหือในนั่นไหนค่ะอ๋อค่ะในก็ปอดอ่อนตอนนึงเอามาอบรัดไข่ในปันพี่น้องเฮาไหนค่ะนะ ยินจมกูก็ค่ะ พี่น้องค่ะใครปันตั้งหันถึงจึงหือใครแนะนำจึงหือในก็เตรียมมาปันไลค่ะนะที่ในคอมเมนต์ค่ะเนาะย้อนในกูก็อยู่ลีกินวานไลขึ้นเยไม่ส่งกันเสกามไหนค่ะอ๋ออ๋อค่ะไม่ส่งค่ะ